ได้ข่าวเดินทางมาโดยรถ
ดีครับ
ครับ เฮเบิล ขนมใบจาก ขนมใบจากก็เลยชื่อ
พัฒนาแต่ความชั่วผมอย่างเดียวเลย
จบไปแล้วจบไปแล้ว
เริ่มซึมซับแล้ว
เริ่มซึม
ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทจีนเนี่ยโอ้ชิวชิวชิวซื้อสบายสิบร้อยแปดสิบสองร้อยว่ามาเถอะแต่ผมไปขายที่นู่นสองสามร้อยสามร้อยกว่า
บรรยากาศข้างทาง สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะพามา รับประทานอาหารกลางวัน เอ่ออะไรวะบ้านสวนโอ้โหทางเข้ามาก่อนจะถึงนะแต่ว่าพอเข้ามาถึงบรรยากาศดีมากเลยโอ้อันนี้ เอฟ ซี น้องก๊อตนะครับได้ข่าวเดินทางมาโดยรถไฟใช่ไหม
สวัสดีครับ รถไฟใช่ครับ
กี่ชั่วโมงเนี่ย
เป็นสิบชั่วโมงมั้งออกมาสองทุ่มถึงนี่สิบโมงครับ
สิบชั่วโมงเลยเหรอ โอ้โห นู่นนู่นนู่นใครวะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนด้านน้องต้านี่ครับบรรยากาศ
มีมีคนรับอยู่เข้ามาอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์อยู่ที่นู่น
หน้า บรรยากาศชิลๆมากเลยครับ บ้านสวนของแท้เลยนะครับบ้านสวนของแท้เลยบรรยากาศคือดีมากดีจริงๆได้เวลากินแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปลงซ้อมกันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับใน episode หน้าครับ เขาเรียกว่าอะไรที่กินอยู่
ขนมจากครับ
ฮะ
ขนมจาก
ขนมเออหมดแล้วครับอาจารย์
ทำมาจากใบจากด้วยใช่ไหมใบจากขนมใบจาก
ยับไปเสร็จครับ
นมใบจาก
ขนมใบจากก็เลยชื่อขนมจากอันนี้ของ ต้นตำรับมันอยู่ที่ภาคใต้ใช่ไหมจ้ะ
ไหน
เนี่ย
ขนมจากนี่เหรอ
เออต้นต้นต้น
อ๋อมันมีอยู่ทุกที่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
ตอนนี้ขนมเจอ เขาบอกว่านะขนม
เนี่ยขนมเจอ
ครับ
เจอครับ
ขนมจากนี่มันมันมีอยู่หลายจังหวัดแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเด่นเด่นที่ไหน
ครับ เจออะไรครับ
เนี่ยเจอก็กินเนี่ย
เจอ
นี่ครับอารมณ์ดีมีความสุขสนุกสนานใช่ไหมครับ
แต่ว่าเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ใช่ ท่านนี้บอกว่าจริงๆผมก็ไม่อยากแล้ว
เริ่มซึมซับ
เริ่มซึมซับแล้วนะ
แล้วเริ่มเริ่มจากว่าอะไรนะ
ความเมื่อกี้นี่ความ
ถ้าได้มาเจอนานเดี๋ยวก็จะได้เป็นด้วยกันมาแล้วนะ
ฮะ เมื่อกี้ใช่ไหม
สนุกสนานครับเน้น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 สนุก
เมื่อกี้นั่งคันเดียวมาด้วยกันไหม
มามา
เนี่ย
มาด้วยกัน
ความดีผมทุกอย่างเขาพรรณนาหมดแล้วเมื่อกี้ลงนู้นเลย
อย่าพัฒนาแต่ความชั่วผมอย่างเดียวเลย
จบไปแล้วจบไปแล้ว
ครับผมใช่ครับ
เขาพรรณนาความดีผมหมดเลย
เบียร์เบียร์เก่าเกียรติคุณยกย่องเป็นอย่างดีดีเลยครับ
อืม โว้ยขออนุญาตนะครับโอ้โห
พออ่านประวัติเสร็จปุ๊บนี่ก็ประธานก็จุดไฟได้เลยไง ครับ
โอ้หมดอารมณ์กินเลย
ไล่
เออ
ขอเก็บบรรยากาศไว้อีกสักหน่อยนะ โอ้ โอ้ภาคใต้บ้านเราเลยนะของแท้เลยเนี่ย
เยอะแยะครับ
ดูคุณชนิด
อร่อยจัง
คุณชนิดกิน
เป็นไงแม่พี่พัก ขนมจีนภาคใต้มันจะเส้นเล็กๆใช่ไหม
น่าจะมีร้านนี้อยู่นี่นครสวรรค์มั้งนะจานะ
มันเขาบีบเอง
ขอขอไอ
นี่คือ ดอกดารา
มันกินได้ใช่ไหม
ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันกินได้นะครับอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ที่
อืม ที่กิน
ที่มาลอง
กินให้ดูหน่อย
นะครับก็กินเป็นกลีบแล้วกันนะครับ กลีบใบ นะครับ อาจจะใช้ลักษณะเราอาจจะ จ้ำจ้ำจิ้มจิ้มกับ
อืม
น้ำยา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
อืม อืมอืม
อื้อหือ
ฝาดเฟื่อนขม
คุณเบียร์เอาอะไรบ้างไหม
<laughs> อย่าคายออกมาเลย
ขนมจีนอีกไหม
เอาไหมเอาจริงปะ
โอเคไม่ต้องบอกอะ
เหมือนหัวปลี
เมื่อปีอะ
ไม่หมดไม่หมดนะ
อืม
เอาปะเอาปะ
ไม่ไม่เฟื่อนไม่ฝาด
หมดยัง
ใช่
อร่อย
ขนมจีนอะ
อะไรคะดอกดาหลา
กลมกล่อมดอกดารา
ดอกมะลิดอกดาราแล้วพี่พี่พี่สาว
ดอกดาราครับ
ไม่ต้องละพี่เดี๋ยว
ไม่ได้กินง่ายๆเลยนะครับ
อืม
ถ้าไม่ปลูกเราไม่ได้โอกาสได้กิน
<laughs>
จ้ะ
โอ้ยติดใจก็ให้เบิ้ลนะครับติดใจให้เบิ้ล
บาง
โต๊ะวอขอเจ้าภาพนะครับขอบคุณสำหรับมื้อนี้นะครับโอ้ดูแลดีมากน่ารักจังเลยรักนะจุ๊บ
อันนี้มันเรากินประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ในระหว่างกินข้าวไปตอนนี้บรรยากาศด้านบนก็เริ่มมาแล้วนะครับผมครึ้มมาทีเดียวเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะครับด้านนอกก็มีโต๊ะนั่งด้วยแล้วก็มีเปลแบบสบายๆชิลๆสมแล้วที่ชื่อว่าในสวนนะครับผม กินอิ่มแล้วฟูแล้วฟูท้องแล้วเดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนสักนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามเราจะออกไปซ้อมที่วอขอนครศรีธรรมราชแล้วเจอกันโย่